Chevrolet Captiva VCDi LTZ AWD ปี สองพันสิบสอง เป็น SUV เจ็ด ที่นั่งเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ รถมือเดียวออกห้างป้ายแดง ออกใหม่ราคาหลักล้าน ดีเซล สองจุดศูนย์L VCDi แรง ทน ประหยัด ช่วงล่างด้านหลังเป็นแบบปรับระดับอัตโนมัติตามน้ำหนักบรรทุก Nivomat นุ่มนวล นั่งสบาย ให้ความปลอดภัยเยี่ยม เบาะปรับไฟฟ้า แอร์ดิจิทัล เป็น SUV ขนาดกลางที่ให้ความคุ้มค่า ทั้งด้านความปลอดภัย ความสะดวกสบาย ที่สำคัญประหยัดน้ำมันมาก หรู นุ่ม เงียบ นั่งสบายทั้งครอบครัว ช่วงล่างแน่น ขับทางไกลนิ่งมาก รถสวยสภาพดีแบบนี้หาไม่ง่ายแล้ว หารุ่นนี้อยู่ห้ามพลาด
คิดถึงรถ คิดถึงเรา